สวัสดีครับทุกคน FORFUN CHANNEL สูตรเปิดแพ็ค iconic moment Liverpool Fc ครับ มาครับ ทองหมดกันหรือยังทุกคน ใครที่ดองทองไว้เปิดกันได้บ้างไหมครับ แล้วก็คนไหนรอตัวไหนบ้าง เปิดได้ใครกันบ้าง เม้นบอกกันหน่อยนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ต้องขอบคุณน้องอังจากจังหวัดนราธิวาสครับ ที่ให้โอกาสผมได้เปิด ไอ ดี นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆ ไอ ดี ทดลองสูตรครับ จริงๆแล้วเปิดได้แล้วนะครับโอเว่นตอเลสแต่รอเจอราร์ดลงเป็น อี พี แรกของแพ็คนี้เนาะ ก็มาช้าเหมือนเดิมนะครับ ขอโทษคนที่รอนาน แล้วก็ขอบคุณคนที่ตั้งใจรอด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปใหม่ครับ อย่าลืมอ่านรายละเอียดใต้คลิปด้วยนะครับ ผมลงให้ทุกคลิป ก่อนจะเข้าสูตรผมฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ คลิปแจก ไอ ดี แปด ไอคอนนะครับ ตอนนี้ล่าสุดที่ผมเพิ่งเช็คก่อนที่จะมาอัดคลิปนี้นะครับ ยังไม่มีคนตอบถูกทุกคน ผมเพิ่มคำใบ้ให้แล้วกันเนาะ อยากจะให้อยากจะแจกนะครับ เลขท้าย สาม ตัวของ ไอ ดี ที่จะแจกนะครับ อยู่ในช่วง แปดร้อยเจ็ดสิบ ถึง แปดร้อยเก้าสิบ แล้วกันเนาะ ยี่สิบ ตัวเลขนะครับ ประมาณ ยี่สิบ ตัวเลข ถ้าไม่มีคนตอบถูกก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วล่ะครับ ยี่สิบ ตัวเลขนะครับ ตอบได้คนละหนึ่งครั้ง คนที่ตอบไปแล้ว ลบแล้วตอบใหม่ก็ได้นะครับ อย่าลืมใส่เฟซของตัวเองต่อท้ายตัวเลขด้วยนะครับ ส่วนคนที่เข้ามาทายทีหลังนะครับ ดูคอมเมนต์ปักหมุดด้วยนะครับ ว่าผมปิดการทายหรือยังเนาะ มาครับ เข้าสูตรกันครับ สูตรของเรา อี พี นี้คือ สอง สอง ครับทุกคน ง่ายมาก สอง สอง เปิดดูข้อมูลฟันได้ครับ สอง ครั้ง เสร็จแล้วไปเปิดดูข้อมูลอลิสันเบเกอร์ สอง ครั้งครับ สอง สอง ครับทุกคน ใช้กับ ไอ ดี อื่นอาจจะไปออกตัวอื่นนะครับ ข้อสังเกตของสูตร สอง สอง นะครับ สูตร สอง สอง ใช้ได้กับหลายๆแพ็คเนาะ ข้อสังเกตนะครับ สูตร สอง สอง มักจะออกตัวที่อยู่ติดกับตัวที่เราเปิดดูข้อมูลตัวแรก ใครฟังแล้วไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปฟังอีกครั้งนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันจะออกทุกครั้งนะครับ แต่พูดถึงภาพรวมเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปครับ คนไหนยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub FORFUN CHANNEL ด้วยนะครับ และฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ทุกคนโชคดีเปิดได้ไอคอนตัวที่ต้องการ ขอให้โชคดีเป็นของทุกคนครับ FORFUN CHANNEL ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย